ไปเดินตลาดมาแล้วก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยยืนแช่รอรับบิณฑบาตอยู่พวกข้างๆพวกที่ขายอาหารชุดน่ะไม่ได้นะ
อืม
คือไม่ได้นะนะครับที่พิษณุโลกเขากวาดล้างอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วพื้นที่อื่นเนี่ยก็ให้ระวังให้ดีครับ เขากำลังจะกวาดล้างตามมาด้วยช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับบริเวณสตรีทฟู้ดถนนพระองค์ดำจังหวัดพิษณุโลกครับ สำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดร่วมกับเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายก็ไป ถามไถ่พระสงฆ์ที่ยืนรอรับบิณฑบาตนะครับอยู่ข้างร้านขายอาหารชุดใส่บาตรนะ เบื้องต้นนะครับเห็นว่าพระสงฆ์รูปนี้มาจากต่างอำเภอมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับมีรถเนี่ยมาส่งพร้อมๆกับพระอีกทั้งหมดรวมเจ็ดรูปด้วยกันแล้วกระจายไปตามจุดต่างๆลักษณะคล้ายๆกันก็คือยืนแช่รอบิณฑบาตอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญไปที่วัดท่ามะปรางเพื่อไปตรวจสอบข้อมูลครับ คือก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนเข้าไปที่สำนักพุทธเนี่ยครับบอกว่า ประชาชนเห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่โอเค ว่าพระสงฆ์เนี่ยไม่เดินบิณฑบาตแต่ใช้วิธีการยืนแช่อยู่ตรงนั้น ตรวจสอบครับพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปเนี่ยมีใบสุทธิถูกต้องแต่เดินทางมาจากต่างพื้นที่อันนี้เขาบอกว่าก็ผิดเช่นเดียวกันถือว่าขัดต่อมติเถระสมาคมเรื่องของการออกบิณฑบาตครับจะต้องอยู่ในเขตวัดตัวเองที่จำพรรษาอยู่แล้วก็ผิดต่อพระธรรมวินัยก็คือเหมือนยืนแช่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่เดินบิณฑบาตเองครับ รองเจ้าวาดวัดท่ามะปรางครับพระครูประจักษ์ธรรมวินิต ซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะตำบลท่าโพด้วย
เราก็เป็นการ
ก็ได้ตักเตือนพระสงฆ์ทั้งเจ็ดรูปไปครับบอกว่า
บูรณาการในการทำงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
ถ้ายังเจอพฤติกรรมแบบนี้อีก จะให้ทางฝ่ายปกครองของสงฆ์เนี่ย
เจ้าหน้าที่เทศกิจ ฝ่ายปกครองก็คือมีปลัดอำเภอมามีเจ้าหน้าที่
ลงภาคทัณฑ์ถึงขั้นจับสึกเลยนะครับ
กอรมน ครับที่ที่มาแต่ละรูปที่เอามาเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่ที่ที่นิมนต์มาที่วัดเนี่ยก็ไม่มีวัดไหนรูปไหนที่อยู่ในเขตวัดนี้เลย อยู่จากมาจาก บางกระทุ่มบ้างวังทองบ้าง อะไรอย่างเงี้ยฮะจากที่ไกลๆซึ่งมันมันมันเกินเกินขอบเขตที่จะเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งได้ตามพุทธบัญญัติ
ครับ แนวทางวันนี้เนี่ยเราจะดำเนินการยังไงบ้างครับ
เราจะครั้งนี้นะฮะเราก็จะ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบต้นสังกัดว่าถ้าทุกรูปมีหลักฐานวันบทถูกต้องมีต้นสังกัดถูกต้อง เราก็จะทำรายงานถึงต้นสังกัดแล้วก็จะ เป็นการภาคทันไว้ว่าถ้าครั้งหน้า
ตอนนี้ก็เตือนไปก่อนแล้วถ้ายังทำอีกก็เดี๋ยวลงโทษภาคทัณฑ์เอาไว้ คือโทษหนักสุดถึงขั้นสึกเลยนะครับจับสึกเลยอะ
ค่ะ